ผมไปแล้วไปธุระกัน
โอเคครับ เฮ้ย โอ้โอ้ไม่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  อ้าวเกือบตาย ซ่อมคนหนึ่งซ่อมต้องซ่อมคนหนึ่ง
มันต้องเอาไฟเผาก่อนอ่ะเอ้ยไม่ใช่เอาน้ำน้ำก่อนอ่ะน้ำดับตรงนั้นก่อนอ่ะ
เหรอ อ่าโอเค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  มันต้องซ่อมแล้วอ่ะมันคือมันต้องซ่อมอ่ะ เอาเอาชิบหายละอุ้ยข้างล่างมีแต่ไฟเต็มหมดเลยพิษ ไป ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
สุดแล้วไป
ไปไปดิไปดิหักซ้ายขึ้นไปหักซ้ายขึ้นไปหักซ้ายขึ้นไปหักซ้าย เฮ้ยวิทย์จะพึ่งโอ้โหชิบหายแล้ววิทย์ วิทย์จะพึ่งวิทย์หักซ้ายเต็มกำลังให้หน่อย วิทย์ไปยิงเรือ
หักซ้ายเต็มกำลังแล้วพี่
ยิงไปไปยิงเรือให้หน่อยไปยิงพี่ไปยิงพี่ไปยิงพี่ มายิงพี่เร็ว
ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้
อาชิบหายอะไรวิทย์โดนลงมาชมไปวิทย์ วิทย์เราเปิดไฟเรือเต็มกำลังไอ้เหี้ยแล้วแล้วโดดลงมากันหมดโอ้ไม่นะเรากำลังจะตาย
เฮ้ยนางเงือกพาไป ไม่นะ
ไอ้แล้วโดดลงมาทำไมกูไม่เข้าใจ โอ้ my god ใครก็ได้เอากูไปยิงทิ้งที
ไอ้ป่า
เรือกูเรือไปนู่นแล้ว
ใครก็ได้หยุดเรือกูที ใครก็ได้หยุดเรือกูที พากูกลับไป แล้วกูโดดลงมาทำไม
กูไม่เข้าใจเหมือนกันวิทย์เรือเราจมแล้ววิทย์ วิทย์วิทย์ข้างหน้ามีเงือกข้างหน้ามีเงือก
เฮ้ยรอผมด้วยรอผมด้วย
เร็วเร็วเร็ว
ไปไป
ถึงปะได้เหรอเอ้ยอยู่บนเรือเลยโอ้ยอย่างสวยอย่างสวยวิทย์วิทย์วิทย์หักหักเรือออกหักหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขึ้นไปหักผมยังโดดอยู่
ในที่สุดเราก็รอด ขอบคุณนางเงือก
แต่เรือเราอาจจะรอดหรือเปล่า
รอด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  ต้องรอดสิวิทย์ วิทย์
ไม่
ทำไมพี่ขึ้นเรือไม่ได้วิทย์
<laughs> เพราะเรือเราจมไม่ได้ เราเรือจมแล้วไง ใครก็ได้เอากูกลับเกาะอีเรือกูจม
แล้วกูต้องกลับเกาะเดิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูเหนื่อยใจ